สวัสดีครับวันนี้ไม่มีไม่ยังไม่มีคลิปตีผึ้งนะครับเนื่องจากฝนตกครับ ออกไม่ได้เดี๋ยววันนี้ มาเอารังมิ้มกับรังผึ้งนะครับไปให้ปลาในสระครับเดี๋ยวไปดูปลานิลในสระกันครับ สักครู่ครับเดี๋ยวต้องหั่นเป็นชิ้นๆครับเพื่อ จะได้กินง่ายๆครับ ปกติผมก็จะให้ทุกวันนะครับ นี่ครับรังมิ้มแก่ๆครับผมก็เก็บมาครับ ส่วนน้ำหวานนั้นก็เอาไปขายครับส่วนรังแก่ที่ไม่ขายไม่ได้ก็มารวมทั้งรังผึ้ง นี้ด้วยครับ เดี๋ยวครับสักครู่ครับเดี๋ยวขอหั่นกันครับ อ่าเดี๋ยวเรามาหั่นกันครับ จะหั่นเป็นชิ้นๆครับ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆเล็กๆครับ เนี่ยครับ หั่นเลยครับ ทำการหั่นครับ ครับ ถ้าชิ้นใหญ่มากไม่ได้ครับต้องทำหั่นเป็นชิ้นเล็กๆครับ เนี่ยครับ ปลานิลเป็นปลาธรรมชาติครับที่เลี้ยงอยู่ในสระครับเดี๋ยวก็เดี๋ยวไปดูกันครับ หั่นเพื่อเป็นชิ้นเล็กๆครับจะได้กินง่ายๆ อย่างนี้เลยครับ เขาจะชอบกินมากครับสำหรับปลานิลนี่ละส่วนนี่รังมิมครับมิมก็เอาครับมีประโยชน์เหมือนกันครับ เนี่ยครับ อ่าเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยว ขอล้างมือสักครู่ครับ ไปทำการเทใส่ลงไปในถังก่อน อย่างนี้เลย ไปครับตามไปดูกันครับ ที่สระครับอยู่ตรงนู้นครับ นี่เป็นสวนหลังบ้านนะครับต้นมีต้นมะม่วงต้นขนุนอะไรพวกนี้ครับปลูกไว้เพื่ออยู่ร่มอยู่ เพื่อบังแดดครับ ส่วนนี้เป็นต้นมะยมชิดครับ ลูกดกทุกปีครับสำหรับต้นนี้ครับต้นมะยมชิดมีอยู่สองต้นครับอยู่ตรงนู้นต้นหนึ่งครับ ตรงนี้เป็นหลังบ้านครับเป็นธรรมชาติแถวๆหลังบ้านมีมีสระนี่ครับสระ ที่ผมบอกจะเอามาให้ปลาเอามิมเอาผึ้งมาให้ปลา นี่ครับยอดอันนี้ครับ แกงส้มแกงเลียงนี่อร่อยสุดยอดครับ เขาเรียกว่าผักอีซึกครับ นี่ก็ต้นมะยมชิดอีกต้นหนึ่งครับนี่ครับ ไปครับเดี๋ยวเราไปดูปลากันครับ นี่เลยครับ มารอแล้วครับ อ้าย เดี๋ยวครับเดี๋ยวจะซูมให้ดูครับ อืม โยนไปเลยครับ เนี่ยครับมาแล้วครับ อ่าเพียบเลยครับ เนี่ยครับเยอะแยะเลยครับ โยนไปเลยครับรังผึ้งรังมิ้มเขาชอบมากครับ เนี่ยครับ ปลานิลครับมีปลานิลปลากระดี่ปลากระซิว ปลาขาวปลาดุกมีหมดครับ สารพัดปลาครับในสระแห่งนี้ครับ นี่ครับ นี่ครับตัวนี้ก็ตอดต๊อดต๊อดต๊อดอยู่นี่เองครับ โยนไปเลยครับ วันนี้เนื่องจากฝนตกครับอากาศไม่ดีครับฝนลงเม็ดแต่เช้าเลยไม่ได้ออกไปหาผึ้งไม่มีคลิปตีผึ้งให้ท่านผู้ชมดูครับ ก็เลยมาทำคลิปสั้นๆเล็กๆน้อยๆให้ดูครับ นู่นครับปลานิลครับตัวใหญ่ครับ ตัวก็ประมาณเกือบเกือบกิโลครับ ประมาณเจ็ดแปดขีดน่าจะได้ครับบางตัว ส่วนลูกมันตัวเล็กๆก็มีครับ เนี่ยครับ ส่วนตรงนู้นก็เป็นกอไผ่ครับไม้ไผ่หนามครับ ผมจะเอาหน่อไปแกงกินอยู่เรื่อยครับ เอาไปครับดูครับ เนี่ยครับเต็มเลยครับ อืมเจ้าตัวใหญ่ก็มาครับ ตัวใหญ่นู่นเลยครับ เนี่ยครับ ยังไม่หมดครับยังมีอยู่ในขันครับไปครับโยนเลยครับ นี่เลยครับโยนเลยครับ สงสัยจะอิ่มแล้วครับสีเงียบๆแล้วไม่ค่อยจะมีมาครับ มีแต่ตัวเล็กๆครับตัวใหญ่สงสัยอิ่มครับโอ้ยังมีมาครับนู่นครับ เนี่ยครับ เดี๋ยวเหลือในขันอีกหน่อยครับเดี๋ยว เอาโยนให้หมดครับ ไปเลย อืม เนี่ยครับเป็นบ่อ เมื่อก่อนบ่อกว้างยาวไปถึงนู้นครับ ห่างจากนี่ไปก็ประมาณสักอีกสัก ห้าเมตรนะครับผม จ้างแบ็คโฮมาขุดลอกจากในคลองเอามาถมครับถมตัดให้เหลือครึ่งเดียวเพื่อเพื่อเหลือพื้นที่ใช้สอยปลูกผักปลูกมะละกออะไรไปประมาณนั้นครับ ก็เลยเนี่ยครับ ก็เลยเลี้ยงปลาครับ ขอล้างมือสักคลิป ส่วนทางด้านนู้นก็เป็นคันดินกันน้ำกันน้ำกันน้ำท่วมครับ มีต้นกล้วยกล้วยเล็บมือนางอะไรไปทำนองนั้นนะครับ เนี่ยครับ ปลูกไว้กินครับไม่ได้ บางทีก็มีคนมาขอซื้ออยู่เหมือนกันครับเอาไปขายบ้างอะไรบ้างครับอย่างเงี้ยครับ มีกล้วยน้ำว้า มีทุกอย่างครับแถวๆนี้ครับ ก็มี ฝรั่งครับ เสียงตามสายครับอาจอาจจะรบกวนหน่อยครับเสียงตามสายเพื่อบ้านผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่บ้านครับเขาจะประกาศประชุมอะไรสักอย่างนะครับ กอไผ่ครับไม้ไผ่หนามครับ ไม้ไผ่หนามนี่เอาไว้สำหรับ ใช้ประโยชน์ได้เยอะนะครับจากสาร ทำรั้วบ้านเอาไว้กินหน่อ เผาข้าวหลามก็ได้ครับสำหรับลำอ่อนๆของของของไม้ไผ่หนามครับ เนี่ยครับสระก็เป็นธรรมชาติครับ หญ้ารอบๆอาจจะรกสักหน่อยครับยังไม่มีเวลาครับต้องต้องยังไม่มีเวลามาทำหญ้าครับ เนี่ยครับ ปลาซิวเนี่ยโอ้โหโคตรเยอะเลยครับ เมื่อปีที่แล้วนี่ครับใช้แหหว่านลงไปปลากระดีปลาดุก ปลากระดีครับติดให้ขาวครับส่วนปลาดุกก็มีครับ ปลากระดีติดแหนี่เพียบเลยครับ เดี๋ยวเราไปดูทางด้านนู้นกันครับไปดูต้นมะกรูดครับ เนี่ยครับยังมีครับ เนี่ยครับลูกปลาปลานิลครับ ไปครับเดี๋ยวไปดูทางโน้นกันครับไปดู ต้นมะกรูดแหมมีแตงไทยด้วยครับนี่ครับ แตงไทยแต่ยังไม่ติดลูกนะโอ้ติดแล้วครับ นี่ครับแตงไทยลูกอ่อนๆครับ เดี๋ยวอีกสักหน่อยคงได้กินแตงสุกกันแล้วครับ หลังบ้านก็มีหลายอย่างครับมี กระชายก็มีครับผมปลูกเข้าไว้ครับเอาไว้ไม่ต้องไปซื้อไปหาอะไรเข้ามากมายครับ ปลูกไว้กินเองครับ มะละกอครับ มะละกอนี่ก็ลูกดกครับมีหลายต้นครับต้นนี้กำลังจะติด ลูกนี้ต้นนี้รู้สึกว่าจะเป็นตัวผู้ครับโอ้ติดเป็นตัวเมียครับมีติดลูกแล้วครับเนี่ยครับ นี่รู้สึกว่าจะเป็นมะละกอ มะละกออ่าก้านแดงๆอ่ะไม่รู้ว่าพันธุ์อะไรครับใครรู้ ช่วยคอมเมนต์บอกทีครับไม่รู้ว่าพันธุ์อะไรครับก้านแดงๆครับ ส่วนนู่นอีกต้นนึงครับ นู่นก็ลูกดกไม่เบาครับมะละกอครับเนี่ยครับ แบบนี้เป็นมะระขี้นกครับมีประโยชน์มากครับสำหรับกินยอดกินเลยครับผมจะ เอาไปกินอยู่บ่อยๆครับ ต้มจิ้มน้ำพริกหรือไปกินกับลาบกับก้อยโอ้สุดยอดครับอย่าบอกใครเชียวครับอร่อยครับมันเข้ากันดีมากครับ นี่ครับมะละกอก้านแดงๆ ไม่รู้ว่ามีเป็นมะละกอพันธุ์ไหนครับใครรู้ช่วยคอมเมนต์บอกทีครับ ผมไม่ค่อยรู้เรื่องครับปลูกอย่างเดียวครับ นี่อีกต้นหนึ่งครับ ส่วนนี้ลูกจะยาวๆครับ เนี่ยครับลูกจะยาวๆครับต้นนี้ ดกด้วยครับ อันนี้เป็นน้อยหนาครับหลังบ้านมีแทบทุกอย่างครับเป็นน้อยหนาครับ น้อยหนาหนังพันธุ์ดีครับ เป็นมะม่วงครับ นี่ก็มะม่วงครับ นี่เป็นได้หนาอีกต้นนึงครับ น้อยหนาผมปลูกไว้หลายต้นครับกระจัดกระจายกันอยู่แถวนี้ครับ ส่วนนู้นเป็นอ้อยครับ อ้อยกรอบ อ้อยกรอบเรานี่แหละครับ หรืออ้อยมะลิชัดอะไรเนี่ยครับ ที่เขาเรียกกันครับ ส่วนนี้ก็เป็นมะระขี้นกครับ เพียบเลยครับที่ผมปล่อยไว้ครับ ดูมะละกอครับต้นเท่านี้มีลูกแล้วครับ ต้นเท่า เท่าแขนครับ เล็กกว่าแขนอีกหน่อยนะครับ เนี่ยลูกครับ ดกครับ มีอยู่สองกิ่งครับ นี่ครับอีก ดกมากครับ ส่วนนี้ต้นลูกยอครับ ยอเอาไว้ทำยาทำอะไรครับ นี่ครับ อันนี้ก็เป็นมะกรูดครับ มะกรูดมีลูกดกอยู่ รู้สึกว่าจะหล่นเยอะครับ หล่นอยู่ตามดินนะครับ หลายลูกเลยครับ หล่นเต็มเลยครับ มะกรูดครับ นี่ครับออกใหม่ก็มีครับ ทางด้านโน้นผมก็ปลูกในหนาทิ้งเอาไว้อีกเยอะครับ
ซาลาเปาไปละห้าบาทไปหวานอย่างเดียว
อ่า ต้นน้อยหนาครับ ส่วนนี้มะกรูดครับ เมื่อก่อนลูกดกมากครับ เดี๋ยวนี้ หล่นหมดแล้วครับ เพราะนานแล้วครับ เนี่ยครับ มะกรูดครับ มะกรูดปลูกไว้ ไม่ต้องไปซื้อไปหาครับ มีมีเกือบหมดเกือบครบทุกอย่างครับสำหรับบ้านผมครับ ส่วนนี้ก็มะนาวครับ มะนาวนี่ก็ลูกเยอะอยู่พอสมควรครับ เนี่ยครับ รู้สึกว่ามันจะหล่นเยอะครับมะนาวลูกแก่กินไม่ทันครับหล่น ไปครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปก็อย่าลืมกดติดตามกด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้คลิป ให้ให้ผมได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ มะนาวครับ ส่วนนี้ แก้วมังกรครับเนี่ยครับ ไม่ต้องซื้อกันเลยละครับ มีครบเกือบครบทุกอย่างครับ แก้วมังกรครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปนะครับ ขอขออีกครั้งครับ อย่าลืมกดติดตามกดซับสไครบ์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้ครับ